วางท้าเจ้าเอ้านะมันยังบาดเส่มันไม่อยู่วางหนึ่งที่มันเสบนะวางไหนวางผู้เชาวอาอ่านนำนั่เ <laughs> นเอไม่หันนะ <laughs> โอ้ทุก สบายดีตอนเ้าเสาทุกคนนะเมื่อนี้กัอยู่ในป่าคือเก่าทุกคนน,ะนี่กัไปหาลัดเสาหลัดเสา,าครับมาสักพักหนึ่งนั่นแหละกันยังได้พอยังฮนะแต่วาเดีวเฮาสิเลาะเข้าไปในดงทางด้านนี้อ่าไปเจอกบมให้ทุกคนกบมให้สุกนะแต่ว่าเจอเจอแต่มังให้บเห็นนกเดี๋ยวเลาะไปดากันเดี๋ยวืันนี้ชักจิเปนน่ได้แหละ แต่ว่าเฮามานี้มาก,กับบารอนเล้วก็เดี๋ยวสิมีอันทีมงานเพิ่มอีกแต่่บห้วอยู่จุดใดทุกคนอ่าบารอนนะนัดกับเขาแหละแต่ว่ามือน,นี้เฮาอยู่นี่ก่อนแล้วกะเดี๋ยวส่งใบยๆเหาจังาะไปหาเขานะเมื่อคืนนี่หาปูห้าปากแถวนี่แหละทุกคนตามห่วยตามหองนะก็อพอได้กินอยู่ได้ เพราะว่าน้ำช่วงนี้ฮะมันกำลังขาดวังขาดวังเลยกะพวกปลายังมันก็โฮมนะมันมาโฮมกันะกะพ่อฮาได้อยู่ช่วงนี้แต่ว่าส่วนลายในปลาเน,นี่ยเป็นปลาในหน่อย,อยพวกปลาซิวหรือว่าปลาหรือแต่ว่าพวกปลากระปงเนี่ยสีลายนะปลาดุกกะมีแจะตัวในน้อยอนะ ประดุกไงเนี่ยบ่่คยเห็นหรือว่านาสิม,มิดเลยแหละ <laughs> ่วงนี้ฮะไก่มันขึ้นด้านทุกคนในระหว่างเข้าเลาะมากนี่ฮะเจอแต่ไก่อยู่ด้านนะไก่ป่านะลายลายโตเลยมากตรงนี่ก็เจอหลายโตเลยแต่ว่าบท่านเดืพอพมันส่วงนี้อากาศหนาวๆเลยมันอยู่ด้านมดืดไก่ เดี๋ยวบัตน,นี้ก็เลาะกับบอลเท่าทุกคนนี่ก็ทรายเลยเือนกาวมงเนี่ยพระจักกาวมงปลายแล้วเวลววยลลเดินทางกับบอลทุกคนบัตเนี่ยมากาับริยวนยิ่งยังจะ มากับบริษยิงยังจะอิีเลยบริโภคเยงแต่ว่าบึงป้าอยู่หวยนะฮะลายได้ทุกคนป่านช่วงนี้หาปูหาป้าพอได้กินอยู่สาเล็งแสนแนลอื่นขึ้นชิบูมิวังใดนี่จะได้ยินเสียงไหยหิงนะ theo này như là thưa quân này sẽ bên bỏ đòn nhịn xem đang bừng lộn bạt nần มาเหนียวได้สบายดีชาวันดังเห็ดจงคองอยู่คนหมานมันเหรอบอสกับคนหมานอีกเอ้ามานเลยไปอยู่ใช่หกตัวได้ข่อยไดนได้หกตเออบออยู่ไหนใช่ยู่ห้วยเตยเออเดี๋ยวจะหน่อยสิตามไปได้คันหมานล่ะเออโอเคโอเคพอได้มีของกินพอได้มีของกินบอได้ไปไวได้ตามไปซ่าเบิดได้บอที่ยันทาหนึ่งกับบริเวณยังได้สินแหงกับเบิดแล้วถ้าเกิดว่าบอสมานเลยสิบบริไป โอ้ทีมข่อยบุมีเขาว่าบระมานอืณกันว่ามานเลยกะไปเลยเมื่อคืนเดี่ยก็ลาบเท่ากับปุลโอ้เมื่อคืนไหนได้ลาบเท้าไปเอาไม่ใช่เอ็กซ์เท่ากับอันเนียงมะเมื่อคืนนี่แม่ว่าเท่าเอาอยู่แกงหอยเตยใช่ไหมเออเท้าในหันนะเออเอามากินบ่ได้ทําทีมเอออย่าว่าเท่าในหันทางทีบ้านจะลองขอนของแปลกว่ะบ่แมนวางเทเจ้าเอาน่ะมันยังบ่แเสบบ่มันมีอยู่วางหนึ่งที่มันแสีบนะวางไหน วางผู้สาวอามนำนันน่นเนี่ม่หันน์นะโอ้ทูกอันได้เท่านี้เท่า,น,านี่หอมหอมเหมือนว่ามันเท่าก็ว่าวก,ก,กึนแปลกครับว่าแมนเลยโอ้ยซีอิมหอมได้เท่าเท่าราานะาุ่นน่ะได้หอมซื้อขึ้นหอมซนโอ้บอดร้อนมักแต่ได้น่ะหอมแอบได้น่ะมื่อคืนนี่ก็ไปก้มกินนำในหันนโลดด้านอื่นก็บพกินเอาหมอกันแล้วเนาะงบอลน่าโลดบอลเขานั่งนะ เพิ่นเบิ่งนั่นเด้เพิ่นว่าโอ้ดอนนี่แหละว่าเขานั่งว่าสาวแน่วบ่มาจากคนบ้านนี่ฮะหกหกค้นยิงสามใช้สามยิงสามใช้สามอืมเออผู้สาวบ่ผู้สาวผู้หนึ่งเออขั้นผู้สาวเลยสิไปเลยแน่ไหมเอ้ยหัวใหญ่เมียบิดหูบ่โอ้ยวาดชนะได้พ่อพ่อแต่บอพ่อสิได้ฮักนะเอาเอาเอา จะจะมาจังีใหญ่ไปนึกจะผ้สาวไก็ผวสาอายได้ขนาไหนอายใช่อ้ายนี่แหละบอสอจบดี <h <h ่ดูบอสอจบที <h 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 ู่เจ็บเจือด้วยสาวไอทำดูสาวไอทำบ่แมนบ่แมนบ่บ่แมนได้ไปห้ามนทันทีได้มนมมนยังเข้าบ่ได้เล้เสียควายได้ ลุบได่นในนี่ได้ได้ได้นาวเด้คุณทาบนอนเต้นเสจอคุนแรงเจอเออนอนเต้นแล้วเหรอสิเขานอนแน่คุณละเต้นคุณละเต้นโดนได้นหรอเฮ้ยทงอันนี้นี่เขาเนี่แล้วก็ฮิ้วซิฟโดนะโอ้ยต้องไงเป้าไก่แล้วเอออ่ะยันอันอุ่นเลยนะเอออแต่ว่ามานี่มีนายพันปลาซิวน้ำบ่พันปลาซิวน้ำพันปลาซิวเออออ๋เดี๋ยวจะนายกะสิไปแหละเพราะว่าเฮากับเดมานยัง บึงบาอนกับชีนาแบบนี้ขึ้นจีจบเลยแหละจะไปกินตีงปลาตีอย่างที่พูดแล้วบ่าราบกระไนกระแต้แล้วเดี๋ยวเห็ดกินก่อนบัดน,นะต้มปนปลาต้มปลาปนมักพริกนี่ก็เขาต้มไปนน้ำปลาเลย เดี๋ยวไปหาพักมากินกับปน๋นทุกคนกินกับป๋นปลานะเายางมานนี่ก็บไดเพอพักยัางแหละนี่เอาใบเย,ยนี้แหละจัก,กินได้บ่ดยทุกคนนะแต่ว่าทีมงานเขาเคยพากินอยู่แล้ว ใบใหม่บางชนิดก็ห้าสสมาถกินได้แต่ว่าห้าบ่จักทุกคนนี่ก็คือยังใบอย่างนี้ก็จักใบยังแต่ว่าเห็นทีงานนั้นเอามากินเลยก็เคยกินน้ำเขาเแต่ถ้าห้าอ,อันนะั้นห้ากับบจักหฮากับสิ่ามันบ่สมาถกินได้นะหรือว่ายันเบือ่อแต่ว่าพอมีคนพากินนี่นนก็กินตามๆกันมา นี่ก็ได้พักอันนี้หละทุกคนจะเอาไปกินกระป๋นนะแถวบริเวณนี้ส่วนลายแต่ทีมงานแต่ละทีมงานที่ว่ามาขมักมาพักในทรายหัวทรายนี่แหละทุกคนนะพอมาตแต่ละเถือกครับสิเจอกันแถวๆวนี้ละแือว่าบางที่อาจจะขึ้นไปอยู่ทั่งนู้น งพอะไรก็จุดนี่จุดนี่กัสวุนลายเลยสว่งสวงซ่วงนี้แหละสว่วงนี้กับชิม่าผักมาอะไรก็พะกันก่อฟืนอฟ้นก่อไฟบางทีก็เอารถไทยมากก็จอดน,นี้แต่ว่าสว่วงนาพ้นนี่ลายที่จุดจุดนี้แหละกํามังมาอยู่นะ พราะว่าออกมาส่วนก็นจะมีน้ำใส่ใสะดวกสบายเลยเนี่ยถ้าจะนอยพากันกินข้าวกินน้ำเรร่อยก็ได้ยวสิใหญ่ใหญ่ไปอยู่นะ้ำพุ่นเลยทีมงานในพนันประซิะวคนว<ะ>ใหญ่ไปอยู่ไกลๆผู้สาวผัวอบอลบอลรอนหมักไกหมักกว่าหัน่น <c oughs> นั่นนะ่ะบอก เคยกินบ๊อักไงกินอันนี้แหละเขาเอิญนะพะอิเลิญนะอันนี้แล้วพะอิเลิญบ่พักยังสาอุอันนี้ก็บหจักคือกันไดเออแต่ว่ากินเห็นมั้อ่าลองกินมั้ยันเป็นยังกับหูจักแล้วอือไงไงไไง เคยชุมั้งนาวแบบนี้แต่มางน,นาวอ,อัน,น,น <ะ S 1> ข้นมาไงมานวาต้นต้มันประดุกหัดขิดิน้นีกคือหกอน,นี่นะบอได้บนประดุกหัดขิดดินโหลด <c oughs> จนบุรายไปทิม <c oughs> ส,ส่วนลาย <c oughs> โอ้ยจะบ่นานบ่นี่อีกบ่กระโดเอาบ่ไกเฮ็ดกิน้คือสิกินได้อยู่ดอกมันบ่มีขีดินปาได้ยามนี้อือช่งนั้นดินชายเด้มันกินสกปรกยามหน้ายามฝนนะอือกินีกระเดือนอีกต้มก็บ่ใส่ขี้บ่เต่อสัมปมือบ่มืออันนี้ก็บ่ได้ใสคือกันบ่เป็นหยังยามนีมันบ่มีอือมันบ่มีแนวกินปานไดมันก็คือเฮานี่บ่อือ ก็มาเลยเป็นตะยารดกินลำไส้เกือกี่กิเลนจบ่มื <c oughs> หัวเลยบอกผลทางหัวกลางใช่ไหมหัวมัน้อมันดือดควญบ่มีขี่นอองนี้หนบ่มีเนี่ยมเอาทางหัวมันออกก็ได้ผลทัประดุกเราเป็นได้พอๆกับกินหรอกก็ได้นั่นน่ะรู้ว่าสองคนสองคนเนาะโ้ยันเลืปลาดุกได้เังเสเล

แสบในนี่หมดแล้วอันวก็จะทำแหลกลายจะต้องใส่เป็นหม้อลายน,นีอยอนนือเปงแสบเลยอ่าเพิมน้ำลงไปหน่อยชาัาหน่อยอ โอ้ไม่เขียดนะมีวันนี้นะอก่อนหัวประดูกมันเขียดกันจับเกิดในทองโตกินแต่ไปใหญ่ไปตูดน้ำเข้ากันเนาะสำจินเนาะฝาวกินไผ่ไหวฝาวกินน้ำเข้าอีกกระโผดเราไปบ้านหน้าใช่ไหมครับพักพักอยู่นี่อื้ ฮาร์ดดินขนาดอ,อแบบฉีนผนประดุกสุดไม่นี่เลยจะได้จะบอกฝักมันออกอืมอมื้อชีสมสมศมลำใบเนี่ยม,มันกรมกปะปะ tụi bay nữa Một kín on kín mất Giờ bây Giờ bây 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 on Bây on mất hmm. mà nó bưng quá Không bọc bạc rồi <laughs> หายิาง่งยาดเดี๋ยวนี้ล่มปะมล่มนะครับหมูยังกับเห็นห้อยมั้งก็คือยาอพฝนหย่อมฝนหาจอบตามตบกระบกนะง่ายตรงเนี้ยมอคมาที่สุดนั่นคือต่อไกล ยัน <ELL> ้อยเมิเตหายิ่งตไก่ปลาและได่นะแนวอ่นครับยากมันเป็น่วงมันเนาะหมูเสร็จมันล่มๆ้มนี่ทัเต๊กบัได้ยิ่งส้ำมอกาะจากมันไปตอนไดกบุหเมืองเ้วได้หัวจักยู่ว่ามันอยู่หันกินมากใหม่ยังกับเต็บเต็อยู่กับาขาบไปหอดแล้มันไปแล้ว โบแมนได้แบบมันแหลนไปนะมันเงียบไปเลยโบหมันไปทางไหนอีกอบบก็จ้องอันนั้นเนาะเห็นห้อยเห็นยังเห็นห้อยนะครับจะหมดย่ไกลก็กระบกกระนำแต่เที่ยวไปจอบกับจะพ่อรถเนี่ยหงำลนะ <c oughs> nhàm thì xuân vẫn tội không à phần này các anh em để giấp khe giấp kong này ว่าทางนาเขามีอยู่แล้วเนาะเขามีหกเลยเือไปประกาศสิไลสุดคือซื้อบริษัทเอาไวแ้แถวนี้โบเฮียดิโบเซียบอย่ะโยบางทีกับเซียไบางทีกับเซียแสดงว่าบบเนนนอนปันไดไปจะไหนเขาเก็บขังคองแล้วก็เดินทางไป,บบนนประบัดส่วนนายพันปลาซิวกับผมละเป็นยูพุนโกงไปุ๊บ ห <c oughs> ลังจากที่กินเขากินน้ำเรียบร้อยอกันทีละทุกคนเดินทางขึ้นมาอยู่ทั้งฐานหอยติวนะนี่อันนี้เป็นเพิงหินขักเลยได้แต่ละเธอถ้าเกิดว่ามาหาลงคลิปลงยังก็สีมาแถวนี้แหละทุกคนไหนได้มีสัญญาณบอยฮันนะ บมนี่คือกำแพงเมืองล่าวบแมนกำแพงเมืองจีนชว่วงนี้ชาวบ้านเขาบริคอยมากเ,เพราะว่าชว่วงนี้ฮาเขาเขางวาัวลงเมดนเลยทุกคนปกตินะชาวบ้าน เขาสิมาหาเดียงว่าเดียงยังเลยกะ็มาพักอยู่แถวนี้แหละถือว่าเป็นจุดชุดหนึ่งที่ว่ามีสัญญาณมียังเรียบร้อยนะอยู่นี่น,นี่มาลงคลิปกันตั้งแต่ฮึ่งทุกคนสัญญาณกับบอดีนะมาเล่นโด้ซับกันฮ่าฮสัญญาณสัญญาณบอดี้กับจูบถึงต้นไม้อยู่อ <c oughs> <c oughs> bò bò cái tí sân gian hẻn ở đây này này nè lột khơi lột ừ này lột này chắc là lộm hẻn nó ừ nha dù thân thì bà xuống thì rút là này này nè theo bộ này nè tại cả mình sân gian này นี่ก็ต้องเห็ดนั่นหน่ยได้ความแดดแห้งเลยบมดอนกับผูกเป้ยอยู่ทั่งเดี๋ยวนั่งก่อนทุกคนนัง่งท่าบ้งก่อนอันนั้นหนึ่งถ้าเกิดโหลดบุหรี่ก็เดี๋ยวฮอสิได้ลงไป ในการมันจะคำเลยไล่ชัมม่วโมงแล้วข้ามานี่